ธรรมะสำหรับคนดูแลพ่อแม่ คุณกำลังดูแลพ่อแม่อยู่ใช่ไหมครับ บางวันก็รู้สึกโอเค แต่บางวัน ก็เหนื่อยจนเงียบ น้ำตาไม่ได้ไหลออกมา แต่ก็เหมือนข้างในมันพูดว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกิน บางวัน เราทำหน้าที่ของลูกอย่างเต็มที่ แต่ลึกๆก็รู้ว่า ไม่มีใครเห็น ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง และไม่มีวันหยุดเลย แต่คุณรู้ไหมครับ แม้ไม่มีใครพูด แม้โลกภายนอกจะไม่รู้ แต่ในทางธรรมะ การดูแลพ่อแม่คือบุญลึกที่ไม่ต้องออกเสียง เป็นบุญที่ไม่ได้ดังแต่ฝังอยู่ในใจของลูกผู้ไม่ทอดทิ้ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดเลี้ยงดูบิดามารดาผู้เฒ่าชราผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญบุญอย่างยิ่ง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไม่เหนื่อย คุณเหนื่อยได้ คุณร้องไห้ได้ คุณพูดว่าวันนี้ไม่ไหวก็ได้ เพราะการดูแลไม่ได้แปลว่า เราต้องเข้มแข็งทุกวัน ธรรมะไม่สอนให้คุณเสียสละจนลืมตัวเอง ธรรมะสอนให้คุณวาง และรู้จักพักใจ ในขณะที่ยังทำหน้าที่ได้ต่อไป คุณอาจเคยรู้สึกผิด ที่บางวันอยากหนี ที่บางครั้งแอบคิดว่า ถ้าไม่มีวันนี้ฉันคงมีชีวิตที่ง่ายกว่านี้ ไม่ต้องตกใจครับ เพราะแม้แต่พระอริยะ ยังเคยผ่านความรู้สึกแบบนี้ มันไม่ใช่ความใจร้าย แต่มันคือความจริงของใจที่เหนื่อยเท่านั้นเอง การดูแลพ่อแม่ ไม่ใช่แค่การป้อนข้าว เปลี่ยนผ้าอ้อม พาไปโรงพยาบาล แต่คือการฝึกใจ ให้อยู่กับคนที่เราเคยพึ่ง และวันนี้กลับเป็นเขาที่ต้องพึ่งเรา ทุกครั้งที่คุณอดทน ทุกครั้งที่คุณไม่พูดแรงๆ ทุกครั้งที่คุณเลือกเงียบ แม้ใจจะปวด นั่นคือการภาวนาอย่างหนึ่ง คือการเดินจงกรมในใจของคนที่กำลังดูแล คืนนี้ คุณอาจยังไม่ได้นอน คุณอาจยังต้องตื่นลุกมาดูแล คุณอาจยังได้ยินเสียงเรียกจากเตียงอีกฟากหนึ่ง เสียงของพ่อหรือของแม่ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนอุ้มคุณตอนร้องไห้ แต่วันนี้ คือคุณ ที่เป็นคนอุ้มเขาเอาไว้ แม้ไม่ได้ใช้แขนทั้งสองข้าง แต่อุ้มไว้ด้วยใจที่ไม่เคยทิ้ง บางวัน ใจคุณก็ล้า สายตาคุณก็พร่า ร่างกายคุณก็อยากหลับพักเหมือนคนอื่น แต่คุณก็ยังอยู่ อยู่ตรงนี้ กับคนที่ไม่เคยขอให้ตอบแทน แต่คุณก็ให้เขา ด้วยสิ่งที่ลึกที่สุดในใจ ผมอยากบอกว่า คุณไม่ได้ต้องสมบูรณ์ คุณไม่ได้ต้องเก่ง คุณไม่ได้ต้องยิ้มได้ตลอดเวลา คุณแค่ต้องไม่ลืมใจตัวเอง แม้ในวันที่ใจต้องแบ่งไปให้ใครอีกคน ทั้งวัน ทั้งคืน คืนนี้ ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ เปลี่ยนผ้าป้อนยาเช็ดตัวหรือนั่งเงียบข้างเตียง ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณกำลังทำสิ่งที่คนส่วนมากในโลกนี้ อยากทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว อย่าลืมว่า การดูแลใครสักคนด้วยหัวใจ ไม่ใช่ภาระ แต่มันคือของขวัญ ที่คุณได้มอบให้ในช่วงเวลาสุดท้ายของความผูกพัน และบางที มันอาจเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายที่สุด แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครปรบมือ แต่ใจคุณรู้ พระรู้ บุญรู้ และคนที่คุณดูแลแม้ไม่พูดอะไร แต่เขารู้ว่าคุณอยู่ คืนนี้ หากคุณได้พัก แม้เพียง10 นาที ขอให้คุณกอดใจตัวเองไว้เงียบๆแล้วพูดเบาๆว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว ขอบคุณตัวเอง ที่ไม่เคยทิ้งใคร ขอบคุณตัวเอง ที่ไม่ทิ้งหัวใจตัวเองเช่นกัน ขอให้คืนนี้ใจคุณได้นอนบ้าง แม้เพียงไม่นาน และเมื่อตื่นขึ้นในพรุ่งนี้ ขอให้คุณรู้ว่า คุณคือลูกที่ยังมีบุญ และคุณคือมนุษย์ที่ยังมีธรรม ถ้าคุณรู้สึกว่า คลิปนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจดูแลพ่อแม่แม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย แล้วพบกันใหม่ในคลิปธรรมะต่อไป สวัสดีครับ